ลือสะพัดสาวคนสนิท หนุ่มกะลา เตรียมหอบเงินสดสิบล้านให้ภรรยา จูนเพ็ญชุลี เรียกว่าเป็นข่าวช็อกวงการบันเทิงเลยทีเดียว เมื่อนักร้องชื่อดัง หนุ่มกะลา ได้ออกมาเปิดใจเตรียมหย่าภรรยา จูนเพ็ญชุลี คู่ชีวิตที่คบหาจนแต่งงานอยู่เคียงข้างกันมานานกว่า ยี่สิบเจ็ด ปีหลังตกเป็นข่าวนักร้องเสียงนุ่มพาเมียน้อยเที่ยวญี่ปุ่นทับรอยเมียหลวง จนกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโซเชียลต่อมาทางด้านทนายชายพัฒน์ทนายความของจูนเพ็ญชุลีได้ออกมาเผยสภาพจิตใจจูนเพ็ญชุลี หลังฟ้องมือที่สามหนุ่มกะลาสิบล้านบาทโดยทางด้านทนายชายพัฒน์ได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่ามีหลายๆคนสอบถามเข้ามานะครับว่าสภาพจิตใจของคุณจูนเป็นอย่างไรบ้าง เป็นห่วงทางผมขอเรียนให้ทุกท่านทราบว่าคุณจูนมีสภาพจิตใจที่ดีครับไม่ได้กังวลเรื่องใดๆทั้งสิ้น เธอสบายใจแล้วครับที่ได้ตอบคำถามให้กับสังคมตั้งแต่วันนั้น ดังนั้นผมขอฝากรูปที่เป็นรูปน่ารักๆให้กับทุกท่านที่เป็นห่วงคุณจูนนะครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแทนที่ไม่ต้องพยายามเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทนายชายพัฒน์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมทนายเมียหลวง ล่าสุดได้มีความคืบหน้าล่าสุดกับกรณีของจูนเพ็ญชุลีภรรยาของหนุ่มที่ได้ยื่นฟ้องบุคคลที่สาม เรียกค่าทดแทนสิบล้านบาทและศาลมีคำสั่งรับฟ้องไว้พิจารณาแล้วเรียบร้อย หลังจากนั้นด้านเพจดังอรรถรสได้ออกมาโพสต์อัปเดตความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับประเด็นสุดร้อนแรงโดยระบุว่า ว้ายตายแล้วมีข่าวว่ามน.เตรียมหอบเงินสดสิบล้านไปให้คุณจูนในวันที่สิบหกสิงหาคมนี้ แถมยังลั่นกับสังคมว่าตนโดนกลั่นแกล้งหลังจากที่ตกเป็นประเด็นทางสังคมตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะจ๊ะโดยนางก็อัพรูปสวยๆปกตินั่นแหละ ก็มีทั้งลูกทีมไปให้กำลังใจแต่ก็มีอีกหลายคนที่เข้าไปต่อว่านางก็ตอบว่า ตอนนี้ต้องสู้ต่อกับสิ่งที่โดนกระทำความจริงเป็นสิ่งไม่ตายความจริงที่ยังไม่มีใครรู้ ต้องเก็บมันไว้อยู่คนเดียวสังคมต้องเข้าใจกันให้มากกว่านี้ เราโดนกลั่นแกล้งเข้าใจไหมในแหล่งข่าวยังบอกอีกว่านางจะนำเงินสดไปมอบให้เลยซึ่งถ้าจริงก็ดี ถือว่ายังรู้จักรับผิดชอบความผิดตัวเองเพราะอยากให้เรื่องจบเร็วๆและไม่อยากให้คนไปขุดคุยอาชีพเสริมอีกอย่างของสามีที่ทำร่วมกัน